นายสุดขีด นายเล่นฉีกแข้งฉีกขาฉันเนี่ย ร่างฉันเยินหมดแล้ว
อืมพอเลย ตายแล้วนี่ท่าทางก็ไม่ได้สวยมากยังจะสะดีดสะดิ้งเกินมนุษย์อีก โอ้เยอะ พักก่อน
อะไรล่ะนี่พูดจาหยาบคาย ผมเผ้าเนี่ยกระเซาะกระเซิงหมดแล้วนี่รู้ไหมต้องไปอะไรายการสีสันบันเทิงเนี่ย
<laughs> ใครที่ไม่รู้ ใครที่ไม่รู้ อันนี้รู้แล้วนี่รายการอยู่นี่ อันนี้เนี่ยรู้หรือเปล่า สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลย
อ๋อคือร่างเดิมใช่ไหม
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอครับ
เมื่อกี้น้องเต๋าเขาจัดเต็มค่ะเขาจัดเต็ม เมื่อกี้เราเล่นแบบสลับร่างกัน
นะ สลับร่างกันครับ
แหมน้องเต๋าเนี่ยนะคะ พอเขาได้ออกมาจาก AF8 เดินก้าวออกมาปุ๊บ พี่พี่หนุ่มของเรานะคะ เป็นผู้จัดค่ายเมกะเคแล้วก็พี่ออสบัณฑิตเนี่ยผู้กำกับของเราถึงขนาดดึงน้องเต๋าเนี่ยมาเป็นพระเอกคู่ขวัญกับน้องแพทเลยค่ะ
พี่แพทเลยนะครับ
ค่ะ
คือขออีกอย่างได้ไหมครับ
จ้า
ขอเป็นพระเอกในดวงใจของคุณผู้ชมได้ไหมครับ
ได้สิแหมละครยังไม่ on on ขนาดนี้ ถ้าละคร on แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าแฟนๆของน้องเต๋าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแล้วพุ่งกระฉูดขนาดไหน
ทุเลยนะครับ ผมก็ฝากละครนะครับฝากแฟนๆละครทางช่องสามด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เต๋ากับพี่แพทก็มีตัวอย่างละครเรื่องนี้นะครับ แบบจี๊ดจี๊ดมันๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ ไปชมกันเลยครับ
ไฟแลบจอแน่ ๆ ค่ะ เพราะผู้จัดพี่หนุ่มกฤษแห่งค่ายเมเกอร์เคขอสร้างปรากฏการณ์ใหม่หน้าจอช่อง สาม ด้วยการสร้างละครเพลงสุดมันส์เรื่องคู่ปรับสลับร่าง ได้พระนางดาวเต้นสมน้ำสมเนื้อ นางเอกแพทณปภาประกบเต๋าเศรษฐพงศ์เรื่องนี้สาวแพทได้แสดงความสามารถพิเศษเหมือนตัวจริงเป๊ะ เป็นเทียมฟ้านักกีฬาว่ายน้ำคุณหนูสวยรวยเลิศของโรงเรียน ผู้ไม่เคยรับรักใคร แต่ด้านเกิดสลับร่างเปลี่ยนวิญญาณกับศัตรูคู่แค้นนายสุดขีด ประธานนักเรียนนักเต้นอันดับหนึ่งหล่อรวยเท่หลงตัวเอง เรียกว่าเข้าฉากกันเมื่อไหร่มีเรื่องให้พ่นไฟกันตลอด แต่ที่จะกระตุกขาคนดูสุดๆ ก็เป็นการโชว์สเต็ปแดนซ์ของทั้งคู่ เพราะนอกจอสาวแพทก็ใฝ่ฝันอยากเป็นแดนเซอร์อยู่แล้ว แต่ในเรื่องต้องเริ่มจากศูนย์ และฝึกหัดสะบัดสุดเหวี่ยง เพื่อเข้าแข่งเต้น แถมพระเอกฝั่งในเต๋าก็ต้องลงแข่งว่ายน้ำให้นางเอกทั้งๆที่ว่ายน้ำไม่เป็น เรียกว่าได้เข้าใจกันและกันและจับมือต่อสู้ไปด้วยกัน แฟนๆจะได้ตื่นตากับการแดนซ์ทุกรูปแบบ ทุกสถานที่ทั้งเดี่ยวทั้งกลุ่มดูเพลิน แถมได้ออกกำลังหน้าจอแน่ค่ะ
ได้ ด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเนื้อเรื่องมันสนุกเนอะ
ครับ
แล้วก็ได้เต้นด้วย
ใช่ครับ ได้เต้นด้วยแล้วก็ ไม่ได้เต้นแค่สองคน มีเพื่อนๆเต้นทีมอีก
เต้นทีเออ
แล้วก็มีหลายคนด้วยครับ ก็เลยทำให้การถ่ายทำเนี่ยสนุกมากครับผม
ก็อยู่กองเหมือนเหมือนอยู่สวนสนุกอะค่ะ แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ย มันก็มีหลายมีหลายแนว มีตั้งแต่แบบว่ายน้ำ
น้ำเต้น แล้วก็ comedy
ใช่
ดราม่าก็มี แล้วก็ซีนกัดกันก็มีนะครับผมก็
ใช่ค่ะ ใช่
ครบรสเลย
เต๋าก็รับบทไม่หนักเท่าแพทนะเพราะเต๋าไม่ต้องว่ายน้ำไงเอ๊ะตอนแรกเราสลับร่างกันเราก็เข้าใจว่าอ๋อเดี๋ยวเต๋าต้องไปว่ายน้ำแน่เลย
อ่า สบาย ไม่ใช่ไง
อยู่สามสี่ฉากนอกนั้นแพท แพทจ้วงยับเลยค่ะ ต้องรอดูว่าพอน้องเต๋าเล่นเป็นผู้หญิงแล้วจะเป็นยังไงนะคะแพทว่าแฟนคลับเต๋าชอบแน่นอน
และกองทัพนักแสดงที่จะมาร่วมเป็นดาวเต้นให้ดูกันก็มีทั้งหนุ่มบอยโชคชัย เจสซี่ ปุ๋ยธิติการ แจ็คสุภชัย ร่วมด้วยพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน ฮารุ ตีดอกสะเดา และอีกเพียบ มาร่วมดูละครเพื่อสุขภาพไปด้วยกัน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ หกโมงครึ่ง เริ่มวันจันทร์นี้ตอนแรกการันตีโดยผู้กำกับสะโพกพลิ้ว พี่ออสบัณฑิตค่ะ
ก็จะรับบทเป็นน้าเอกนะครับ เป็นผู้ชายที่แสนดีนะครับ เหมาะกับหน้าตาของผมเลยนะฮะ ปกติจะคุณผู้ชมเนี่ยจะเห็นผมเล่นร้ายใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องนี้จะพลิกบทมาเล่นเป็นคนดีนะครับ ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับว่า จะถูกใจแฟนๆหรือเปล่านะครับ
เล่นเป็นแป้งร่ำค่ะ ก็แป้งร่ำนี่จะเป็นเพื่อนซีของนางเอกใช่ไหมแล้วจะเป็นคู่หูกับอีกคนนึงก็คือ
ยาหยีค่ะ แป้งร่ำกับยาหยีนี่มาเป็นแพ็คปาต้องโกเราก็จะมาประกบคู่กับพี่แพทณปภาใช่แล้วก็จะเป็นแบบว่าเพื่อนแบบว่า เฟี้ยวเฟี้ยวแบบว่านี่จะเมามอยนิดนึงอะไรอย่างงี้
ละครเรื่องคู่ปรับสลับร่างนะครับก็เป็นละครจริงๆแล้วเป็นละครที่เกี่ยวกับการเต้นหรือเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสู้เพื่อเอาชนะสิ่งที่ฝันนักจริงครับแต่ว่าเนื้อหาของเราก็จะมีเรื่องของของความเอาเรื่องของความการรู้จักตัวเองการที่ให้เกียรติคนอื่นการที่มองเห็นคุณค่าคนอื่นด้วยนะทำให้ซึ่งนอกจากมีความบันเทิงแล้วสาระในเรื่องนี้ก็มีเยอะมากครับก็อยากให้ทุกคนติดตามชมละครคู่ปรับสลับร่างครับ
มันสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ นี่ถ้าไม่รวมบทต่างๆที่แพทเคยผ่านมาว่าจะเป็นบทร้ายกรี๊ดตลก หรือว่าซนอะไรก็แล้วแต่นะบทนี้ถือว่าเป็นบทที่ยากที่สุดเลยเพราะต้องเต้นให้เก่งเท่าน้องเต๋าเนี่ย
อืม พี่แพทก็ยากใช่ไหมครับ เต๋าก็ยากเหมือนกันครับ งานแรกต้องเล่นเป็นสาวแบบสาวจัดจัดสาวจ๋าๆแบบพี่แพทเนี่ยโหเหมือนคอนกรีตเสริมใยเหล็กยังไงก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าไม่ท้อครับพวกเราไม่ท้อครับ แล้วก็ยังมีแรงเหลือเฟือนะครับ แล้วก็ขนข่าวมาให้กับแฟนๆชาวสีสันบันเทิงได้ชมกันต่อครับ แต่ว่าไปพักกันก่อนนะครับ มาแล้วครับช่วงที่สองของสีสันบันเทิงนะครับผมวันนี้เราก็จะมีข่าวดีข่าวเด็ดและที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่มีฝันเนี่ยไม่ควรจะพลาดเลยโดยเฉพาะที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วพี่แพท
จริงเหรอ
อืม
แล้วมีข่าวของน้องเคนภูมิภูมิไหมอ่ะ คือตอนนี้อยากรู้ข่าวของน้องเขามากคือแบบเอออินมากเลยสำหรับบททอดแก้วอ่ะ
โอ้โหนี่อินกับซิกแพคเขาหรือหน้าอกเขาครับ
ใช่
นั่นไง
ไม่ใช่ คืออินหมายถึงว่าอินกับสิ่งที่น้องเขาเล่นมันโอ้ character มันดูน่าสงสาร มันดูน่าติดตามอยากดูแล้วดูอีก
อ่ะงั้นเดี๋ยว จัดไปเลยครับผมไปดูกันครับ
แห่กันมาทั้งเรือนพระยาชยากรกันเลยค่ะกับนักแสดงลูกทาสนำโดยพระเอกแก้วเคนภูภูมิคุณน้ำทิพย์เบลล่ารานีสอนรามเทพพิทักษ์ไม้วริศและไอซ์กมลเนตรที่มาเมาส์เผากันแบบซึ้งๆหน้าถึงเบื้องหลังการถ่ายทำละครลูกทาสงานนี้คุณพระนิติธรรมลือชาสอนรามบ่นน้อยใจไม่ได้โชว์กล้ามเพราะในเรื่องต้องใส่เสื้อรัดกุมมิดชิดชนิดปกปิดทุกรูขุมขนไม่เหมือนพระเอกเคนที่ fit and firm มาอย่างดีเพื่อถอดโชว์ body ที่สวยงามให้สมกับเป็นพระเอกละครช่องสามการันตีความฟินปนฮาได้ในรายการ Tonight Show คืนพรุ่งนี้ ห้าทุ่มสิบห้านาทีค่ะ สีสันสุดสัปดาห์ตามติดทีมงานรายการ Thailand's Got Talent ตระเวนขึ้นเหนืออีสานและสดๆร้อนๆเมื่อวานกับวันนี้ที่ภาคใต้ตามล่าคนมีฝันและมีพรสวรรค์มาร่วมแข่งขันในซีซั่นที่สี่ได้เจอคนมีความสามารถล้นหลามทั้งร้องเล่นเต้นโชว์มาแบบเดี่ยวและทีมผู้เข้าสมัครอายุน้อยสุดสามขวบและมากสุดคือเจ็ดสิบห้าปีแต่ละคนงัดทีเด็ดมาสำแดงแบบไม่มีใครยอมใครภาคกลางอย่าให้น้อยหน้าเสาร์อาทิตย์หน้าไปโชว์เจ๋งต่อหน้าคณะกรรมการกันได้ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิค่ะ แต่ถ้าอยากฝึกให้เป๊ะเพื่อทุกเวทีไม่ว่าจะ Thailand's Got Talent The Voice Kids หรือดันดารารายการตีสิบซัมเมอร์นี้เจ้าแม่โปรเจกต์เสียงครูอ้วนมณีนุชพร้อมเคลียร์คิวไปติวด้วยตัวเองเลยค่ะ สิบเก้า เมษายนที่โรงเรียนนานาชาติเซนต์จอห์นแมรี่สระบุรีขอเพียงแค่อายุอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดแต่ประเภทตัวเล็กอายุเกินหมดสิทธิ์นะจ๊ะหนูมิ้น
แล้วครูอ้วนเองจะไปดูแลในเรื่องของการร้องการเต้นนะคะการเล่นการพูดที่จัดออกมาเป็นในเรื่องของ musical สำหรับน้องๆที่อายุอยู่ในประมาณ แปดถึงสิบห้า ขวบ
จะไปเองไหมคะ
โอ้ยอายุเกินไปเยอะแล้วค่ะ
แต่ขนาดตัวยังได้ขนาดตัวยังได้อยู่สิบห้าอยู่นะ
ปิดท้ายเอาใจแพทณปภาด้วยซิกแพคเอ้ยเบื้องหลังน่ารักน่ารักของทาสแก้วเคนภูภูมิจากละครลูกทาสที่วันนี้ไม่ได้เคียงข้างคุณน้ำทิพย์ก็เลยมีเหตุให้ได้สร้างเรื่องฮาๆร่วมกับบุญเจิมอายกมลเนตรและเข้มวุฒิสุรินทร์งานนี้อะไรจะหลุดและใครจะเหวอปล่อยให้ภาพมันฟ้องดีกว่าค่ะ
สุดยอดเลยพี่แก้ว
แขนหนัก
เอาอีก
ยังตามเข้าไปทีมอีกทีไหมถ้ายังไม่ล้ม
ล้ม
ล้มแล้วเหรอแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นระวังหน้าด้วยใจเย็นใจเย็นระวังหน้าด้วย
เปล่ามือสั่นมันเป็นไปตามมือ
น้องร้อนพร้อมยังพร้อมยังโอเคพร้อมครับ
บอกอะไร
ที่ทุกคนบอกว่าหัวเราะกันอะจำได้ไหมคะ
อ๋อน่าจะเป็นที่หนูเรียกพี่เคนคือจริงๆหนูต้องเรียกพี่แก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เคนอย่าเข้าไปเอ้ยผิดแล้วผิดแล้ว
น่ารักที่สุดอ่ะอ๋อน่ารักมากถูกใจเจ้
นี่พอแล้ว
ฮะ ทำไม
ทำบอกนอกหน้านอกตาแบบเนี้ยไม่คิดว่าผมจะหึงมั้งเหรอ
โอ้ไม่ต้องมาหึงเลยที่อยู่ในละครละกัดหืมเนี่ยแผลเวอะหวะแล้วเนี่ย
โอ้ยนั่นมันใน character พี่แพท
อ๋อ
เนี่ยเราสองคนอย่าเพิ่งมาทะเลาะกันตอนนี้เลย
หึงใช่ไหม
หึงดิ
เออเออคิดจริง
นะ <laughs> ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปชมละครกันดีกว่า ไปชมในละครดีกว่าเราทะเลาะกันแบบไหน
อืม ถูกต้องค่ะพูดอีกก็ถูกอีกนะคะสำหรับละครคู่ปรับสลับร่างเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
อืม
on air ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะช่วง prime time หนึ่งค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มพรุ่งนี้เป็นตอนแรกค่ะ
ครับผมวันนี้เราสองคนขอตัวไปดูคิวบิกก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ